สวัสดีครับหมอทีมนะครับ วันนี้ระหว่างที่ตอบ inbox อยู่นะครับก็มีคำถามที่มักจะเจอบ่อยมากเลยนะครับเป็นคำถามที่ผมคิดว่าเราต้องไลฟ์กันแหละคำถามก็คือว่ากินอะไรแล้วอ้วน มีคนถามแบบนี้บ่อยมากเลยนะครับ ผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่มีของที่กินแล้วอ้วน มีแต่ของที่กินแล้วเกินกว่าพลังงานที่เราจำเป็นต้องใช้ในแต่ละวัน เราต้องแยกเรื่องนี้ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเราบอกว่ากินชาไข่มุกแล้วอ้วนเราก็จะไม่กินชาไข่มุกแต่ก็ปรากฏว่าก็ไม่ผอมลงเราบอกว่ากินหมูสามชั้นแล้วอ้วนเราก็เลยเลือกที่จะไม่กินหมูสามชั้นแต่ก็ยังอ้วนอยู่เราบอกว่ากิน ข้าว แล้วไม่อ้วน นะเพราะคนญี่ปุ่นกินข้าวกันบางคนก็บอกแบบนี้แล้วเราก็เลยเลือกที่จะกินข้าวแต่ก็ปรากฏว่าก็ยังอ้วนขึ้นอยู่แสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีของที่กินแล้วอ้วนหรือของที่กินแล้วผอมหรอกครับมันมีแต่ว่าเรากิน ผิดเวลา แล้วทำให้อ้วนนะครับอย่างเช่นกินมื้อเย็นเยอะๆแต่ไม่ได้ใช้ก็เลยอ้วนขึ้นหรือ เป็นเพราะว่าเรากินอาหารเกินกว่าแคลอรี่ที่เราใช้ในแต่ละวันเลยทำให้อ้วนต่างหาก นั้นคำตอบก็คือกินอะไรแล้วอ้วนคำตอบคือไม่มีกินอะไรที่ทำให้อ้วนขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าเอ้าถ้ามันกินอะไรแล้วไม่อ้วนมันก็เป็นข่าวดีสิแสดงว่าเรากินทุกอย่างที่ขวางหน้าได้ถูกต้องครับเรากินทุกอย่างที่ขวางหน้าได้เพียงแต่ว่าก่อนที่เราจะเลือกกินในแต่ละวันเราต้องวางแผนก่อนว่าเราจะกินยังไงอย่างเช่นถ้าคนที่อยู่ในคอร์สออนไลน์อยู่ในเพจนี้มานานๆหรือว่าติดตาม YouTube ผมมานานๆผมจะมีเทคนิคการลดความอ้วนที่ชื่อว่านั่งเฉยๆก็ผอมได้ เป็นเทคนิคที่ เราต้องรู้ก่อนว่าเราจะกินมื้อเช้าหรือว่ามื้อแรกก่อนทำงานเนี่ยเยอะที่สุดมื้อกลางวันหรือมื้อตรงกลางระหว่างทำงานเนี่ย ครึ่งหนึ่งของมื้อเช้ามื้อเย็นให้เน้นเฉพาะโปรตีนกับผักมื้อเย็นก็คือมื้อก่อนที่เราจะนอนหรือมื้อสุดท้ายหลังจากที่เราทำงานนะครับดังนั้นเรามาดูก่อน มีหลายเทคนิคนะครับมีนับแคลก็ได้นะครับคุณจะทำ ketogenic ทำอะไรก็ได้แต่ผลสุดท้ายอ่ะ concept มันคล้ายๆกันก็คือคุณต้องรู้ก่อนว่าสิ่งที่คุณกินเข้าไปเนี่ยมันมีพลังงานโดยเท่าไหร่แล้วตอนไหนที่คุณควรจะ กินมากที่สุด งั้นเรามาดูง่ายๆแบบนี้ก่อนสมมติว่าคุณเป็นคนทำงานตอนเช้า คุณใช้พลังงานก้อนหนึ่งนะครับจนถึงเที่ยงวัน เสร็จปุ๊บพอถึงเวลาเที่ยงวัน คุณใช้พลังงานลดลงครึ่งหนึ่งของมื้อเช้า เพราะว่าเดี๋ยวเย็นนะคุณก็จะเลิกทำงานแล้วพอถึงเวลาตอนเย็นคุณใช้พลังงานนิดหน่อยเพื่อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอออกกำลังกายตอนเย็นดังนั้นตอนเย็นคุณเนี่ยหรือมื้อสุดท้ายหลังทำงานควรจะเป็นมื้อที่มีพลังงานน้อยที่สุดอันนี้คือเทคนิคของผมก่อนนะครับดังนั้นพอเรารู้แบบนี้นะครับเราก็ทำแบบนี้ครับมื้อเช้า ผมบอกว่าสิ่งที่ต้องกินก่อนคือกินโปรตีนในมื้ออาหารก่อน อย่างเช่นเรากินไข่2ฟอง นะครับ เรากินไข่2ฟองแบบนี้ เป็นไข่2ฟองนะครับไข่นะครับอันนี้ไข่2ฟองก่อนนะครับพอกินไข่2ฟองเสร็จปุ๊บคุณจะเริ่มอิ่มแล้วเพราะว่าไข่2ฟองจะย่อยได้ประมาณ8ชั่วโมงหมายความว่าถ้าคุณกิน6โมงเช้ามันจะอยู่ถึงบ่าย2เลยแล้วเสร็จปุ๊บคุณถึงจะเริ่มกินกับข้าว2อย่าง แค่นี้คุณก็อิ่มแล้วแต่ถ้าคุณอยากจะยัดอย่างอื่นไปเพิ่มคุณก็บวกไปครับ อยากจะกินชาอยากจะกินกาแฟ อยากจะกิน ชานมไข่มุกแบบนี้คุณกินได้นะสังเกตนะครับดังนั้นมื้อเช้าก็คือมื้อที่คุณใช้พลังงานเยอะสุดคุณกินเต็มที่เลยครับอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นข้อดีก็คือเวลาคุณกินมื้อเช้าเยอะๆสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณจะได้กินของที่คุณชอบได้กินเบเกอรี่ที่คุณชอบแต่อย่างที่บอกคือต้องกินไข่ที่เป็นโปรตีนก่อนให้สมองรู้ก่อนว่าตอนนี้อาหารมาพร้อมและเป็นอาหารที่คุณภาพแล้วคุณก็กินกับข้าวเข้าไปมันจะได้วิตามินเกลือแร่จากกับข้าวนี่แหละแล้วคุณจะไม่ขาดสารอาหารเลยแล้วผลสุดท้ายคุณก็กินของที่คุณชอบเข้าไปชากาแฟเบเกอรี่แบบนี้ได้หมดนะครับขนมปังนะครับขนมปังกินได้หมดครับแล้วเสร็จปุ๊บมื้อเที่ยงคุณบอกว่าคุณอยากจะกินสิ่งที่คุณชอบอีกอย่างเช่นชานมไข่มุก น้ำอัดลมกินได้ครับคุณก็ต้องรู้ก่อนว่าคอนเซปต์ของผมก็คือ1จาน นะครับหรือ1ชาม1จานหรือ1ชามเนี่ยมันจะมีถ้าชามเนี่ยก็หมายถึงก๋วยเตี๋ยวก็จะมีแป้งอยู่ก้อนหนึ่ง1จานก็มีข้าวอยู่2ทัพพีสมมุตินะครับคุณก็ทำแบบนี้ครับถ้าคุณบอกว่า คุณ อยากกิน ชานมเดี๋ยวผมแทรกเป็นตัวสีแดงเลยจะได้เห็นชัดคุณบอกโอ้ยอยากกินอยากกินอยากกินชานม ไข่มุก ผมคำนวณคร่าวๆครับชานมไข่มุกกอไก่เนาะ ชานมไข่มุกเนี่ยมีพลังงานเท่ากับข้าว2ทัพพีอย่างนี้ดีกว่าชานมไข่มุกมีพลังงานเท่าข้าวประมาณ2ทัพพีทำไงดี ก็เปลี่ยนจากข้าว1จานไม่กินแล้ว กิน ก๋วยเตี๋ยว1ชามแทนแต่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมีแป้งอยู่นะครับเราก็ทำแบบนี้ครับเราก็กินเป็น เกาเหลา เห็นไหมครับ เกาเหลามันก็จะมีแค่โปรตีนกับผักซึ่งพลังงานต่ำมากคุณใส่ชานมไข่มุกไปจบ มื้อเที่ยงไม่อ้วนนะครับแต่ปุ๊บคุณก็มากินมื้อเย็นนะครับมื้อเย็นนะครับเราก็เน้นโปรตีน กับผักแบบนี้ ดังนั้นมื้อเย็นก็เข้าคอนเซปต์เดิมครับพลังงานค่อนข้างต่ำมีพลังงานจากไขมันที่ติดมากับโปรตีนบ้างนิดหน่อยถ้าคุณกินปลาก็อาจจะได้ไขมันดีเยอะหน่อยถ้าคุณกินเนื้อหมูอาจจะได้ไขมันไม่ดีแต่ผลสุดท้ายก็เปลี่ยนเป็นพลังงานอยู่ดีแค่นี้คุณก็จะรู้แล้วว่าจริงๆแล้วคุณกินอะไรก็ได้ไม่อ้วนหรอกครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่คุณกินน่ะคุณต้องรู้ก่อนว่าคุณจะกินเวลาใดถึงจะเหมาะสม ที่สุดแหละคือมื้อเช้าเป็นมื้อที่คุณจะกินของที่คุณชอบทุกอย่างได้ มื้อกลางวันกินได้ครับ แต่ต้องดูแคลหน่อยว่าถ้าคุณจะกินมื้อกลางวัน คุณตัดข้าวออก2ทัพพี ตัดเส้นก๋วยเตี๋ยวออกกินเกาเหลา แล้วคุณก็กินชานมไข่มุก กินโค้กกินเป๊ปซี่แบบนี้พลังงานก็จะไม่เกินครับพอถึงเวลาตอนเย็นคุณกินโปรตีนกับผักก็ชิลเลยนะครับ แต่บางคนเสริมบอกว่าอยากกินชานมไข่มุกตอนเย็นได้ไหมได้ครับ มันก็มีเทคนิคอีกครับ กินชานมไข่มุกตอนเย็นอย่างเช่นชานมอันนี้นะครับก็คือกินก่อนออกกำลังกาย ก่อนออก1ชั่วโมงนะครับร่างกายสามารถตีซะชานมไข่มุกหวานน้อยก็ออกกำลังกายก่อนออกกำลังกาย1ชั่วโมงก็มีอันหนึ่งชาเขียว หวานน้อยชานม ไข่มุกหวานน้อยกาแฟหวานน้อยเห็นไหมครับ คุณก็มีเทคนิคก่อนว่าอ๋อก่อนที่คุณจะออกกำลังกายเนี่ยสิ่งที่ร่างกายนำไปเป็นพลังงานได้เร็วสุดก็คือน้ำตาลแป้งคุณก็สามารถกินชาเขียวหวานน้อยชานมหวานน้อยกาแฟหวานน้อยก่อนออกกำลังกาย1ชั่วโมงก็ได้หรือคุณอาจจะทานเป็นขนมปังโฮลวีตก็ได้ สัก 1-2 แผ่นแบบนี้ครับก็จะสามารถทำให้คุณเนี่ยกินอะไรก็ได้แล้วไม่อ้วน เทคนิคเหล่านี้ครับสามารถแบ่งปันได้ผมอยากให้คนไทย 700,000 คนไทยลดความอ้วนอย่างยั่งยืนไม่ได้หมายความว่าคนที่ลดความอ้วนก็คือกินอะไรที่ชอบไม่ได้เลยไม่ใช่ครับผมกับภรรยาเมื่อตอนกลางวันก็ยังกินชาเขียวมัทฉะ หวานน้อยอยู่เพียงแต่ว่าตอนกลางวันผมกินข้าว น้อยลง1ทัพพีหรือ1ทัพพีครึ่งหรือ2ทัพพีแล้วเราก็คาดหวังว่าเราจะไปกินชาเขียวมัทฉะกันคนละแก้วบวกกับข้าว2อย่างแบบนี้สังเกตไหมครับว่าเราสามารถใช้ชีวิตโดยที่ไม่อ้วนขึ้นได้มา5ปีโดยที่กินทุกอย่างที่ขวางหน้าเพียงแต่ว่าเรากินของที่ชอบที่สุดในมื้อเช้าทุกวันเรากินของที่ชอบที่สุดได้ในมื้อกลางวันแต่เราตัดข้าวออก2ทัพพีหรือตัดเส้นก๋วยเตี๋ยวออกแบบนี้เองเราก็สามารถ ผอมได้แล้วหุ่นดีได้ตลอดกาลครับมีความสุขสุขภาพดีผอมลงนะครับและสามารถแบ่งปันเทคนิคเหล่านี้ให้กับใครก็ได้นะครับเทคนิคผมไม่มีลิขสิทธิ์ใครจะเอาไปพูดต่อเล่าต่อก็ได้